Samsung Galaxy M สามสาม ห้า จี เผยสเปคกับแบตเตอรี่ที่อึดถึง หกพัน มิลลิแอมป์ ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ และ Android สิบสอง รุ่นเปิดตัวต้นปีหน้า OPPO Find X Series ในปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะมีให้เลือกด้วยกัน สาม รุ่น และจะข้ามเลข สี่ ไปไปเป็น Find เอ็กซ์ ห้า ไปเลย Lenovo นะครับ ยืนยันว่า Motorola Razr รุ่นที่ สาม อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่ แอล จี เตรียมโชว์นวัตกรรมหน้าจอ โอ แอล อี ดี โปร่งแสงแบบใหม่นะครับ ใน Line Up ที่เรียกว่า Transparent โอ แอล อี ดี ณ งาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ครับ สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนไปรู้จักกับหน้าจอทีวีที่พื้นหลังใส อ่า มองเห็นโปร่งแสงกันไปเลยนะครับ แต่ก่อนชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกก่อนเรามาที่ Samsung Galaxy M Series ครับ ในรุ่นของ เอ็ม สามสาม ห้า จี สำหรับท่านที่หมั่นติดตามข่าวสารสมาร์ทโฟนอยู่เป็นประจำเนี่ย ก็จะเห็นทรงของข่าวลือ Galaxy A Series นะครับ รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง หลายรุ่นเลยแหละ และล่าสุดนะครับ ก็มีมือถือตระกูล M Series เหมือนกันที่จะเปิดตัวในปีหน้าด้วยนะครับ หลายรุ่นเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นข้อมูลของ Galaxy M สามสาม ห้า จี ครับรายชื่อของ Galaxy M สามสาม ห้า จี ในรหัสโมเดล เอส เอ็ม เอ็ม สามสามหก บี ยู นะครับ ได้ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ประสิทธิภาพ Geekbench พร้อมเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนนะครับ ว่าเขาจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่แหละ แล้วก็จับคู่กับ แรม หก กิก มาพร้อมกับ Android สิบสอง นะครับ โดยมีผลทดสอบการใช้งานนะครับ Single Core เจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนน และ Multi Core หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ คะแนนครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการคาดการณ์ว่า Galaxy M สามสาม ห้า จี จะมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ความจุมากถึง หกพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็น่าจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปีหน้าด้วย อ่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ มาที่ OPPO Find Series กันบ้าง ในงาน Oppo Inno Day นะครับ ที่ผ่านมา Oppo ได้มีการเปิดเผยสมาร์ทโฟนเรือธงตระกูล Find Series นะครับ ที่จะรองรับการเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ โดยจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวล้ำสุดก็คือ MariSilicon X นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะครับ Oppo เคยยืนยันแล้วว่าจะนำตัว Qualcomm Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มาใช้อย่างแน่นอน ตามมาด้วยข่าวลือว่าสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นของ Oppo จะใช้ชิปเซ็ตจาก MediaTek Dimensity เก้าพัน นะครับ ซึ่งล่าสุดแหล่งข่าวในประเทศจีนอ้างอิงนะครับว่า OPPO Find X Series นั้นจะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง และอาจจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยังไม่ทราบว่าจะใช้ชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลที่ผลิตจากรายใด แต่เป็นไปได้ว่า OPPO Find X Series นั้นในปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีด้วยกัน สาม รุ่นครับ แหล่งข่าวเดียวกันอ้างอิงจาก OPPO Find X Series นะครับ อาจจะข้ามเลข สี่ ไปนะครับ เป็น OPPO Find X ห้า เนื่องจากว่าเลข สี่ นั้นเป็นเลขที่ไม่ค่อยดีตามความเชื่อของชาวจีนนะครับ แล้วก็บางประเทศในแถบเอเชียด้วย นอกจากนี้ Oppo ยังถูกลือว่ากำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนพับได้รุ่นใหม่นะ เพื่อมาแข่งกับ Galaxy Z Fold สาม แล้วก็ Huawei พี ห้าสิบ Pocket ในตลาดจีนด้วย อ่ะ ก็มารอดูกันนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงกันแน่นะ แนวตั้งหรือเปล่า พับแนวตั้งหรือเปล่า มันก็ข่าวที่สามที่เราจะพูดถึงณตอนนี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาบริษัทในจีนนะครับ ได้เปิดตัว OPPO Find N นะ แล้วก็ Huawei พี ห้าสิบ Pocket อย่างเป็นทางการทำให้สมาร์ทโฟนจอพับได้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ และมีแนวโน้มที่จะคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงปีหน้า โดยมีรายงานว่าผู้ผลิตอีกหลายรายเลยนะครับ ต้องการที่จะผลิตสมาร์ทโฟนจอพับได้มาแข่งกันแหละ ไม่ว่าจะเป็น Honor Magic V Mi Mix Fold สอง นะครับ โดยล่าสุดผู้บริหาร Lenovo เจ้าของแบรนด์ Motorola เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันนะครับ ว่ากำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนพับได้ในชื่อของ Motorola Razr รุ่นใหม่ โดยมุ่งเน้นไปที่ความล้ำหน้าของประสิทธิภาพนะครับ ปรับปรุง User Interface ปรับปรุงการออกแบบต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้น ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราคงจะได้เห็น Motorola Razr ตัวใหม่ที่มีความน่าสนใจมากกว่านี้ก็เป็นไปได้ครับ ปิดท้ายข่าวครับ แอล จี Display ยังคงที่จะพัฒนาเทคโนโลยีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่มีความโปร่งแสงอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงตอนนี้เข้าสู่กระบวนการผลิตในเจเนอเรชันที่ แปด นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งบริษัทเนี่ยได้ออกมาประกาศว่าภายในงาน ซี อี เอส นั้นจะมีการนำผลิตภัณฑ์ใหม่ในกลุ่มนี้นะครับ โอ แอล อี ดี พิเศษเนี่ยมา present มาโชว์ให้ดูกัน ไม่ว่าจะเป็น โอ แอล อี ดี Shelf Shopping Play Manigo รวมถึง Show Window Smart Window นะครับ โดย โอ แอล อี ดี Shift เนี่ยจะประกอบไปด้วย โอ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วจำนวน สอง แผงซ้อนกันนะครับ ซึ่งห้อยลงมาจากด้านบนนะครับ ซึ่ง แอล จี กล่าวว่า โอ แอล อี ดี Shelf ตัวนี้เนี่ยเป็นไปได้ทั้งหน้าจอแสดงผลและของตกแต่งช่วยให้บ้านเนี่ยดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูทันสมัยขึ้น ตัวอย่างในการใช้งานก็เป็นการนำเสนอให้ดูถึง โอ แอล อี ดี Shelf นะครับ ก็คือการแสดงศิลปะนะในรูปแบบของ Always on Display บนหน้าจอที่มีการแสดงแบบชัดๆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีจอซ้อนกันประมาณนั้น ในขณะที่ชื่อผลงานเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่มีความโปร่งแสงด้านหลังนั่นเอง ต่อไปคือ Shopping Maneuvering Showcase นะครับ ก็คือเป็นโต๊ะไม้ที่มาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบโปร่งแสงในตัวนะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มร้านค้านะครับ ระดับ ไฮเอนด์ ที่ต้องการเพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าวางโชว์แสดงผลนะครับ บน Visual Effect นะครับ ซ้อนทับลงไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเรามีของวางไว้บนโต๊ะนะ เราก็มี background ต่างๆ ขยับขยับได้นะครับ ก็ทำให้สินค้านั้นดูโดดเด่นมากขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือ Show Window ครับ ออกแบบมาภายใต้แนวคิดที่คล้ายคลึงกับ Shopping Imagination Showcase นะครับ ก็คือเพิ่มลูกเล่นในการจัดแสดงสินค้านะครับ โดยวางหน้าจอ โอ แอล อี ดี แบบโปร่งแสงซ้อนเอาไว้นะครับ กับหน้าจอหลักแล้วก็ Show Window ออกมา โดยจะมีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ สุดท้ายก็คือ Smart Window ครับ ยังไม่มีภาพอุปกรณ์ตัวอย่างของฟังก์ชันนี้มาให้เราได้ดูกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอกาสรอบหน้าก็มาให้ดูกันเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากสินค้าในกลุ่มนี้แล้วนะครับ หรือหน้าจอพิเศษของ แอล จี แล้วเนี่ยยังมีนวัตกรรมอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งจะจัดขึ้นในงาน ซี อี เอส นะครับ ณ ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกาในวันที่ ห้าถึงแปด มกราคมนี้ อ่ะ เดี๋ยว ห้าถึงแปด มกราคมงาน ซี อี เอส จัดขึ้นเมื่อไหร่ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะครับ ติดตามช่องของเราได้ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ มีหลายข่าวน่าสนใจมากๆเลย หลายๆแบรนด์เนี่ยก็พุ่งตรงไปที่งาน ซี อี เอส ซึ่งเป็นงานที่จะจัดขึ้นเพื่อนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆที่จะนำไปใช้ต่อนะครับ หรือแต่ละแบรนด์เนี่ยเอามาโชว์กันว่าฉันก็ผลิตได้ดีนะครับ อะไรเงี้ย ให้เราก็จะได้เห็นกันว่าเทรนด์ในอนาคตในปีหน้านี้จะไปในทิศทางไหนกันแน่ เดี๋ยว ซี อี เอส มาเมื่อไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย